สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนหาเกาะ kitsune แล้วก็สอนทำภารกิจพร้อมกันด้วยนะครับทุกคน ก็หลายช่องอาจจะสอนกันมาแล้วนะครับ แต่ผมมาช้านิดนึงนะ ก็แบบไอดีโดนแฮกช่วงนั้นก็เลยท้อก็เลยมาช้านิดนึงนะ เดี๋ยวขออภัยด้วยนะ เดี๋ยว ก็เกาะ kitsune ก็แบบมันจะเกิดตอน full moon นะทุกคน เดี๋ยวรอ full moon นะครับ ก็ตัดคลิปไปตอน full moon กันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะ full moon เต็มที่แล้ว ก็เราก็ไปรอที่เรือเลยนะ โอ้เรือใกล้แตกแล้วนี่ โอ้ยโอ้ย full moon แล้วนะครับ แล้วก็ขี่เรือเข้าไปในเขต6เลยนะครับ นี่นะครับ ก็นี่แหละ ก็เกิดแล้วนะครับ เราก็เข้าไปในศาลาศาลเจ้าอะไรของมันเนี่ย แล้วกดคุยมันตรงกลางนะ ตรงกลางเลยนะ แล้วก็กดคอสเตตัสนะครับ แล้วมันก็จะให้เราไปเก็บดวงวิญญาณนะ โอ้ข้าจะไหวไหมเนี่ย ออกมาสิจ๊ะ ไม่ออกมาว่ะ โอ้เก็บยากนะเนี่ย นี่นะครับ ก็ไล่เก็บแบบนี้นะ โอ้ เยอะเยอะเยอะ โอ้ผลพระเนี่ยตอบโจทย์นะครับ เก็บลูกไฟ ไฟวิญญาณ เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ เฮ้ยเกิดอีกแล้วครับ บางทีมันอาจจะ drop ทีละ2ดวงวิญญาณ2ดวงวิญญาณแล้วก็3-4ดวงนะครับ บางที นี่ครับ เราก็เก็บมาแล้วนะครับ เก็บดวงวิญญาณ ก็ผมแนะนำให้สุ่มประมาณ20ขึ้นไปนะครับ มันอาจจะได้ของดี มันมีโอกาสได้ของดีแหละครับ เฮ้ย ตอนนี้ดอก4ว่ะทุกคน เราจะทำวิธีอะไรก็ได้นะเพื่อมาเก็บดวงวิญญาณจะใช้ผลอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย8นะครับ รอบนี้ดับ2อ่ะ 9โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่ม25นะครับ รอบนี้3อ่ะ23โอเคครับก็ครบ25ผมก็จะไปลองสุ่มเลยนะ ครับก็คุยมันเหมือนเดิมครับกดสับลิฟไป ได้อะไรอ่ะ kitsune ribbon accessory อ่ะ accessory ออกมานะทุกคน โอ้ เยอะว่ะ ก็กิจกรรม ลืมบอกไปนะครับกิจกรรมไอเกาะ kitsune เนี่ยมันก็จะน่าจะอยู่ถาวรนะครับ น่าจะไม่มีวันหมดนะ ก็ลองมาหาเล่นกันได้นะครับ โอ้หมดเวลาก่อนนะทุกคน โอเคครับก็สุ่มไป25ใช่ไหม ผมก็ได้มาเป็น kitsune ribbon นะครับ ก็แบบ ก็มัน drop ของดีนะ โอกาส drop ตั้ง 30% นะทุกคน โอเคครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ